ส่วนที่ชลบุรีค่ะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับขี่มาบนถนนแต่ว่าเด็กวัยรุ่นที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าถูกอีกแก๊งหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันมาถีบรถมอเตอร์ไซค์จนล้มอยู่กลางถนนเลยค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชลบุรีเห็นเหตุการณ์นะคะ ในเออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเอามาให้ผู้สื่อข่าวดูว่าผมขับขี่รถผ่านมาตรงนี้ซอยเนินพลับหวานกำลังจะไปหาเพื่อนอยู่ๆมันมีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งค่ะพอขับมาขี่เอ่อพอขับขี่ประกบมาใกล้ๆถีบรถของผมจนล้มลงหลังจากนั้นก็หนีไปเลยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อนนะนี่แล้วเขาถีบเสร็จแล้วมีการหันย้อนมาดูผลงานด้วยนะหันหลังย้อนมาดูผลงานแล้วก็ขับขี่หนีออกไป
อืม
ในเออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยบอกว่าตอนนั้นไปหาเพื่อนที่ซอยเนินพลับหวานหลังจากที่นั่งเล่นกันสักพักหนึ่งก็กำลังจะขับขี่รถกลับบ้านพอมาถึงตรงนี้ค่ะบริเวณซุ้มประตูโรงเรียนสว่างกลางเนินอยู่ๆมีรถมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุจำได้แม่น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีดำแดงขับขี่มาประกบด้านข้างหลังจากนั้นพอรถมันชิดกันเนี่ยเขาก็ถีบรถจักรยานยนต์ของผมจนล้มตีลังกาแล้วผู้ก่อเหตุนะก่อนขับขี่หนีเหมือนยังหันมามองดูผลงานของตัวเองด้วยอยากให้เขามามอบตัวแสดงความรับผิดชอบหน่อยผมบาดเจ็บรถก็เสียหายเป็นรอยแล้วตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้เพราะอะไรเพราะไม่รู้จักกันมาก่อน
ผมได้ยินมอเตอร์ไซค์ วัยรุ่นคันหนึ่งขี่ขึ้นมาข้างหลังเร็วมากเร็วมากเลยขี่ขึ้นมาผมก็คิดว่าเด็กวัยรุ่นในซอยปกติทั่วไป แต่ทีนี้พอจังหวะที่เขาขี่ขึ้นมาเขาไม่ได้แซงขวาผมแต่เขาแซงขึ้นมาทางซ้ายแล้วเขาก็ถีบผมเลย พอถีบผมจังหวะนั้นผมก็ล้มผมก็พอม้วนหมุนตีลังกาได้สักแป๊บหนึ่งผมก็ลุกขึ้นมาแล้วผมเห็นแค่ว่าเขาใส่เสื้อสีดำ เป็นรถเวฟร้อยยี่สิบห้า เป็นร้อยยี่สิบห้าไอครับอ่า ป้ายทะเบียนผมไม่ทันได้มองจำไม่ได้เลยเห็นแค่ว่าเป็นท้ายสีดำแล้วก็ใส่เสื้อสีดำ
ทุกวันนี้นะคะคนบาดเจ็บก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าคนที่ก่อเหตุมาถีบรถเขาเพราะอะไร
อ๋อ
รู้จักกันมาก่อนไหมไม่คือพอไม่รู้จักกันมันก็เลยไม่รู้สาเหตุไงคะว่ามาทำแบบนี้เพราะอะไรยังไม่แน่ชัดนะคะว่าก่อเหตุตีผิดตัวถีบรถผิดคันหรือหมั่นไส้หรือเป็นเหตุความคึกคะนองส่วนตัวของคนก่อเหตุเพราะตอนนี้ตำรวจยังไม่เจอตัวคนที่ทำเลยค่ะ
อ๋อ นั่นสิฮะ จะด้วยสาเหตุไหนมันไม่ใช่แค่ไม่เหมาะสมฮะอย่างนี้มันไม่มีความเป็นมนุษย์ฮะเพราะถ้าไม่รู้จักแล้วไม่มีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยอันนี้มันมันห้ามทำเลยนะฮะต้องตามตัวคนก่อเหตุนะครับ
อืม ค่ะ อืม